กับชุดอะไหล่สำหรับประกอบมอเตอร์ไซค์3ล้อเพื่อการเกษตรนะคะ ชุดนี้จะส่งลูกค้าจังหวัดชุมพรนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะงบไม่เกิน 19,000 บาทนะคะ ลูกค้าได้ชุดเพลาท้าย ชุดแหนบกระทะเหล็กแล้วก็ชุดเกียร์ฝากนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นกระทะเหล็กขอบ 12 นะคะ ระยะห่างรูน็อตเป็นแบบ 4 รู 100 นะคะ วัดกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตนะคะ หน้ากว้างของกระทะนะคะ จะกว้างอยู่ที่ 4 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้กับยางเบอร์ 5.00 ขอบ 12 ได้ 6.00 ขอบ 12 ก็ได้นะคะ หน้าตาของกระทะสภาพแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นโช้คหลัง KYB ใหม่ 1 คู่นะคะ บูชแกนสเตอร์ขนาด 20 มิลนะคะ ตัวสโลหน้าเพลาแบบเหล็กหล่อนะคะ เกียร์ฝากแบบมีสโลรูแกนสเตอร์ 17 มิลลิเมตรนะคะ ชุดแหนบเก่าญี่ปุ่นแบบ 4 ชั้นพร้อมส่วนควบนะคะ ก็จะมีแหนบค่ะ ลูกยางหูแหนบนะคะ ตรงเพลงตุ๊กตาด้านหน้า แป้นรัดแหนบ สาแหลกตุ๊กตาด้านหลัง แล้วก็รองเต้าแหนบนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นเพลาท้ายไดฮัทสุ S200 นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ความกว้างของเพลานะคะ วัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึง1ด้านค่ะ จะกว้างอยู่ที่ 125 เซนติเมตรนะคะจำนวนของลูกเฟืองทางร้านจะไม่ได้ถอดนับให้นะคะ ก่อนจัดส่งทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อนนะคะ ตัวแป้นฝั่งเพลานะคะ ทางร้านขันน็อตยึดติดไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถวางตำแหน่งเพลาท้ายให้เรียบร้อยวางตำแหน่งของเกียร์ฝากให้เรียบร้อยนะคะ แล้วค่อยตัดต่อตัวเพลากลางนะคะ ให้ความยาวเหมาะสมกับช่วงกระบะของรถเรานะคะ ที่ตัวของเพลาท้ายนะคะ เราก็จะมีปั๊บเบรกนะคะปั๊บเหล็กนะคะ ติดอยู่กับที่เพลาเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เพลาเส้นนี้นะคะ มีสายเบรกมือติดมาด้วยนะคะ ทางร้านก็มัดยึดติดไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ตามปกตินะคะ ด้านในของดุมเบรกทั้งสองด้านนะคะ จะมีผ้าเบรกและแม่ปั๊มเบรกตามสภาพกับญี่ปุ่นติดไว้ให้นะคะ ลูกค้าสามารถไปเดินเบรกระบบน้ำมันเพื่อใช้งานได้เลยนะคะสำหรับเพลาท้ายรุ่นนี้ค่ะ ระยะห่างรูน็อตวัดกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตจะเป็นแบบ4รู100นะคะ ซึ่งสามารถใช้กันกับกระทะเหล็กที่ทางร้านจัดไปให้ได้เลยนะคะ จัดครบชุดแบบนี้นะคะ งบไม่เกิน 19,000 บาทนะคะ สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้ชุดสำหรับประกอบมอเตอร์ไซค์3ล้อเพื่อการเกษตรแบบนี้นะคะ สามารถทักแชทได้เลยนะคะ ชุดแบบนี้นะคะ สามารถใช้กับรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะคะ เวฟดีมเพน่าสแมชสามารถใช้ได้เลยนะคะ